สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ฟอร์ด ทีม Z เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่ สิบ แล้วครับ ขอแนะนำตัวเหมือนเดิมครับผมเพชรนะครับ ที่ปรึกษาการขาย ฟอร์ด ดอนเมืองทีม Z นะครับ วันนี้จะมารีวิวรถ EVEREST สองจุดศูนย์ Titanium Plus สี่คูณสอง ออโต้นะครับ ราคารถนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้รถเป็นตัวรถสีดำนะครับ วันนี้อุปกรณ์ตกแต่งของเราที่ให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็นสีตัดดำทั้งหมดนะครับ เริ่มด้วยนะครับที่ก็ตัวกระจังหน้านะครับ ด้านหน้าเราเพิ่มเปลี่ยนจากกระจังเดิมที่เป็นสีเป็นโครเมียมนะครับ เป็นตัวหนังสือ ฟอร์ด ตัวอักษร ฟอร์ด ตัวใหญ่นะครับ สีแดงดำนะครับ พร้อมกับไฟหน้า แอล อี ดี สามจุดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหน้านะครับ เราพ่นเป็นสีดำให้ลูกค้านะครับ เพื่อความสปอร์ตนะครับ ครอบไฟหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับ มาดูในท่านด้านด้านข้างตัวรถเลยนะครับ ด้านข้างตัวรถนะครับ ก็จะเพิ่มมิติของรถมาให้ลูกค้านะครับ เป็นคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วนะครับผม แล้วก็ในส่วนของล้อนะครับ จะเป็นล้อเดิมของ EVEREST ที่เป็นสีเงินโครเมียมนะครับ เราทำเป็นสีดำให้กับทางลูกค้านะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็นจุดตัดโครเมียมทั้งหมดนะครับ ก็จะครอบเป็นชุดครอบสีดำนะครับ ก็จะมีครอบแก้มนะครับ แล้วก็ครอบกระจกข้าง อ่า ครอบมือจับประตู แล้วก็เบ้ามือจับประตูนะครับ ในส่วนของทางด้านท้ายนะครับ คันนี้ก็จะเป็นสไตล์ของสีดำทั้งหมดนะครับ เพื่อความสปอร์ตนะครับ ก็ครอบไฟท้ายนะครับ กันชนกันชนด้านท้ายนะครับ ก็เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็เพิ่มในส่วนของครอบโลโก้ท้ายนะครับ ผมเป็นสีดำตัวนี้จะไม่ได้มีไฟ แอล อี ดี นะครับผม คันนี้ที่ท่านเห็นท่านผู้ชมเห็นจะเป็นป้ายขาวนี่คือลูกค้าจดทะเบียนเลยนะครับ ผมไม่ได้รับป้ายแดงนะครับ ก็มาดูภายในนะครับ ตัวนี้เป็นประตูไฟฟ้าแบบ liftgate นะครับ สามารถใช้งานแบบ hands-free ได้นะครับ ถ้าใช้งานแบบ hands-free ก็คือเตะไปตรงกลางนะครับ โดยที่กุญแจอยู่ในรัศมี หนึ่ง เมตรของรถนะครับ ภายในนะครับ ก็เราจะเพิ่มในส่วนของพรม ห้า ดี ให้นะครับ ทั้งคันนะครับ เบาะแถวสามปรับไฟฟ้านะครับ พับราบได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วก็มีถาดท้ายนะครับ ผมวางวางสิ่งของนะครับ กันกันเลอะเวลาเราไปตลาดสดวางของพวก อ่า พวกของสดของอะไรน้ำจะได้ไม่เลอะพรมนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะพรมมีให้ทั้ง ทั้งหมดนะครับ ทั้งหมด เก้า ชิ้นนะครับผม ในส่วนของต้น EVEREST ก็ จะมี ช่องเก็บอะไหล่อยู่ท้ายรถนะครับ ใช่ครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยว ให้ท่านผู้ชมครับลองดูรีวิวรถคันนี้รอบคันนะครับ ก็เป็นจุดตัด สีดำเพื่อความสปอร์ตนะครับ ตัวนี้ลูกค้าอยากได้ในส่วนของออปชันที่ตัว EVEREST ที่มีครบหมดนะครับ ในเรื่องของเซ็นเซอร์ระบบ Sunroof Moonroof นะครับ แต่ก็อยากได้ความสปอร์ตเหมือนตัว Titanium Sport ตัวหนึ่ง หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นเก้าพันนะครับ ตัวนี้ถ้าท่านผู้ชมลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาที่ Ford Team Z ของเราได้เลยครับ ตามไลน์ที่ขึ้นด้านล่างนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทีมงานเราด้วยนะครับผมก็จะมีการนำรีวิวรถ มานำเสนอให้ได้ชม เรื่อยๆนะครับผมงั้นขอบคุณมากนะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ